สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนน ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ เบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนน ถนนดี ถนนฮ้าง ไปนำกัน <laughs> มันก็มีทั้งถนนที่ดีๆ แล้วก็ถนนที่บ่ดีเนาะ คือตรงนี้ที่ผมเริ่มถ่ายคลิปทุกคนนะ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สามแยกข้างหน้าเฮานี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอบ้านกรวด ไปทางประโคนชัยนะ แต่ถ้ากลับรถก็ไปเขาพนมรุ้ง แต่เฮาจะเลี้ยวขวา เพื่อที่จะกลับบ้านกลับซองตั๊ว ไปอำเภอโนนดินแดง ไปทางเขาช่องตะโกพุ้นละ ตรงนี้ก็แยกโรงเรียนรัชดาภิเษก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามทั้งเพจ Facebook และ YouTube ถนนไทยแลนด์ นี่ โอ้ อากาศดี ท้องฟ้าสุดยอดเลยทุกคน ท้องฟ้าก็สดใส ลายๆ อำอาย <laughs> ภาษาอีสานบ้านเฮาอะ ท้องฟ้าลายนี่เป็นจั่งใดเนาะ เห็ดเกิดแม่นบ่ แต่ก็บ่แน่นมันดอกนี่ เพราะว่าท้องฟ้าแบบซี้ คือจั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝน จั่งฝนจะตกนี่แหละ อ่ะ ปกติผมแล่นถนนสายนี้ ผมจะลัดเลาะไปทางอำเภอ ไปทางโรงพยาบาลละหานทราย แต่พอผมจะตรงไปมาเบิ่งสัญญาณไฟแดงการจราจรอำเภอละหานทรายเป็นจั่งใดแน่ แน่ ซ้ายมือ ซ้ายมือคือที่ว่าการอำเภอละหานทราย นี่ศูนย์ราชการอำเภอละหานทราย แต่เฮาตรงไป ออกขวานี่ไปไหนฮึ ออกขวาน่าจะเป็นชุมชน ไปชุมชน ไปอำเภอ เขตอำเภอละหานทรายนี่แหละ เฮาตรงไป ออกซ้ายไปโรงพยาบาลได้เด้อ นะ เฮาจะตรงมาเบิ่งบรรยากาศ ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้น่าจะคิดฮอดบ้านพอสมควรนะ ถนนสายนี้หลายคนก็จะขับรถผ่าน คือย้อนศรจั่งใดล่ะลูกพี่เอ้ย อันตราย ระมัดระวังขับขี่รถ เคารพกฎจราจร อุบัติเหตุจะไม่เกิด ผ่านมาแล้วสองสัญญาณไฟแดง ข้างหน้าของเฮา สัญญาณไฟแดงที่ 3 สัญญาณไฟแดงนี่ถ้าออกขวาไป ไปอำเภอละหานทราย เอ้ย ขออภัย ไปอำเภอนางรอง หรือไปทางหลวงหมายเลข 24 ออกซ้ายก็เข้าตลาดแล้วครับ นี่แหละครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลละหานทราย ตรงไป ทักทาย ทักทาย บ่รู้แฟนเพจถนนไทยแลนด์อยู่อำเภอละหานทรายมีบ่ ถ้ามีก็ขอเสียงหน่อยเด้อ ข้างหน้าของเฮาสามแยก โอ้ มีแยกหลายโพด หลายคักหลายแน่ สามแยกนี่เฮาออกซ้าย ถ้าตรงไปทุกคน ถ้าตรงไปก็ไปพู้นแล้ว ไปอำเภอปะคำ หรือไปเสิงสาง ครบุรี โชคชัย โคราชพู้นละ เฮาออกซ้ายเพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงไปหาอำเภอโนนดินแดง ไปเขาช่องตะโก นี่ โอ้ อากาศฮ้อนแฮงทุกคน ขนาดอยู่ในรถเด้นี่ ขนาดอยู่ในรถยังฮ้อนขนาดนี้ ฮ้อน ข้างนอกรถจะฮ้อนขนาดใด ที่สำคัญกล้องที่อยู่เทิงหลังคารถเนี่ย ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องหมายถึงว่ามันฮ้อนนะนะ <laughs> แยกที่เท่าใดละบาดนี้ แยกนี้แยกที่ 5 บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่นแยกที่ 5 นะ อำเภอละหานทรายมีไฟแดงห้าแยก โอ้โห เยอะมากๆ เลย หลายๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปจนถึงอำเภอโนนดินแดงเนาะพี่น้องเนาะ ให้เห็นบรรยากาศจากอำเภอละหานทรายไปถึงอำเภอโนนดินแดง ใดๆ ก็ถ่ายเบิ่งแล้ว บ่รู้ว่าแบตเตอรี่กล้องที่อยู่เทิงหลังคารถนี่จะพอบ่ บ่แน่ใจ ถ้าบ่พอก็คือได้ส่ำที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ พอดีบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาถ่ายเนาะ พอดีมาภารกิจในอำเภอละหานทราย ขากลับก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปกลับอำเภอโนนดินแดง อากาศร้อนๆ แบบนี้ก็ต้องใจเย็นๆ เด้อ อย่าฮ้อนคืออากาศ ขวามือของเฮานะ ถ้าเลี้ยวไปว่าหั่นนะ ไป บขส. นะ สถานีเดินรถ สถานีขนส่ง นี่ บขส. ละหานทราย ผิวถนนกะบ่ค่อยดีเป็นบางช่วงบางตอน ที่แน่ๆ นะทุกคน มีจุดหนึ่งที่เพิ่นปรับปรุงใหม่ เฮ็ดถนนเทยางมะตอยใหม่ ก็คือหม่องเลยอำเภอละหานทรายไปทางโนนดินแดงนี่แหละ ข้างหน้าเฮาเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้เบิ่ง หม่องโค้งที่มีป้อมตำรวจตั้งด่านดีๆ นะ แต่ตอนนี้หลังๆ มาก็บ่ค่อยเห็นตั้งด่านปานใดดอก เพราะตรงนั้นมันอันตรายจริง ใจจริงอะ ผมบ่อยากให้เจ้าหน้าที่มาตั้งด่านมุมนั้นเลยนะ ให้ไปตั้งด่านหม่องที่มันเป็นเส้นตรงจักหน่อยนะ อย่าไปย้านว่าประชาชนเพิ่นขับรถมาแล้วเพิ่นเห็นตำรวจ เพิ่นสิบ่ผ่าน เพิ่นผ่านหมดล่ะ ให้ดีก็คือไปตั้งให้มันเป็นที่ทางตรงนะ จะได้เห็น ประชาชนเพิ่นเห็น เพิ่นจะได้แบบขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ไอ้นี่บ่เห็นเลยเด้ เข้าโค้งมาปั้งเจอนี่ บ่เบรกบ่ทันก็เหยียบมันเลยนะ ข้างหน้าเฮานี่ล่ะ รู้สึกว่าจะเป็นโค้งข้างหน้านี่แหละ แต่ก่อนผิวถนนบ่ค่อยดีนะทุกคน นี่บริเวณนี้ครับ จุดตรวจของอำเภอละหานทราย ออกจากละหานทรายไปทางโนนดินแดง เพิ่นเฮ็ดผิวถนนใหม่แล้วทุกคนนี่ <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด เยี่ยม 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 ลาดยางมะตอยใหม่ เข้าท่า เข้าท่า ดี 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 ปลอดภัยขึ้น เฮ็ดฮอดใด เฮ็ดฮอดสำโรงใหม่บ่ เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ โอ้ นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่แต่เหิงบูนี่ ผมบ่ได้มาโดนนะ บ่ได้มาอำเภอละหานทรายโดนโดน เฮ็ดฮอดใด เฮ็ดฮอดนี่นะ โอ้ย บ่ฮอดพุ้นซ้ำ ว่าแม่นสิฮอดไอ้พุ้นสำโรงใหม่ เฮ็ดฮอดนี่ อ้าว ก็ยังไค ก็ยังไค ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเนาะ เอา สุดยอด สุดยอด เหลือหม่องนี้อีกน้อยเดียวนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย น่าจะเฮ็ดตรงนี้พร้อมเนาะ ผิวถนนบ่ค่อยเรียบนะ บรรยากาศก็ฮ้อน โอ้ ท้องฟ้าสวยงาม สวยงาม มาเบิ่งว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายเนี่ย จะฮอดอันอำเภอโนนดินแดงบ่ เนี่ย บ้านสำโรงใหม่ เป็นถนนสี่เลน สี่เลนน้อยๆ สี่เลนสั้นๆ นะ ผ่านเทศบาลสำโรงใหม่ มอเตอร์ไซค์นี่อันตรายอยู่ แคบพร้อมแถวนี้ แคบบ่ปานใดนะ แคบ ไอ้แคบนี่นะ แต่ผิวถนนก็ยังว่าแหละนะทุกคน ต่อไปก็เป็นสี่เลนแล้วนี่ เห็นบ่นี่ สี่เลน เข้าท่า เข้าท่า นี่ก็ยังเป็นเขตอำเภอละหานทรายอยู่ทุกคน เราจะพาไปเบิ่งรอยต่อระหว่างอำเภอละหานทรายกับอำเภอโนนดินแดง โอ้ นี่เฮ็ดเสร็จบ่ทันโดนเด้นี่ แต่ว่าก็อยู่ถนนบางช่วงก็ฮอยแตก หรือว่าเป็นหลุมแล้วนะครับ จริงๆ เคยถ่ายคลิป ผู้ใดจำได้ว่าถนนสายนี้เฮ็ดเสร็จแล้วปีใด แม่นปีที่แล้วบ่ อาจจะประมาณปีที่แล้วเนี่ยมั้งนี่ แต่มันฮอยแตกฮอยหยังแล้วนี่ ปีที่แล้วบ่ แม่นบ่ เนี่ย เบิ่งว่าฮอยเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเหรอ นี่เด้ ข้ามเขตแล้ว เขตอำเภอโนนดินแดง แซงรถกระบะคันนี้พอดีเลย ฮอดสามแยกส้มป่อย สามแยกบ้านน้อย หรือสามแยกโนนดินแดง ออกขวาไปอำเภอปะคำ โอ้ เสาอันแดงๆ นี่หักหมดแล้ว หลายคนเหยียบแน่นอนเลยนี่ เบิ่งทรงนี่ เขาตรงไปนะฮะ ตรงผ่านตลอด ทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ้านอากาศฮ้อนฮ้อนเลยท่านผู้ชม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่ เดี๋ยวสิเข้าบ้านก่อน ก่อนอื่น อากาศแบบนี้นี่บ่เป็นตาอยู่โลดอยู่ในบ้านเด้ เอา ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวขี่รถเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไส ลองคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาบอกข่าวบอกคราวกันนะ แจ้งคอมเมนต์กันได้เด้อว่าอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่หม่องนั้นอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวผมจะจัดให้ แต่แน่ๆ มื้ออื่นนะครับ ผมอาจจะได้ไปทางเขาใหญ่ ก็รอถ้าเบิ่งบรรยากาศอยู่เขาใหญ่ว่าจะเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งบรรยากาศ คลิปนี้เพียงนี้ สวัสดีครับ